ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็ มีเรื่องแบบว่า มาคุยกันนะครับ มีสามเรื่องนะครับสามสาเหตุนะผมได้จดไว้นะครับ เพราะว่า มันจะได้เนื้อเนื้อกว่านะครับ ถ้าผมนั่งพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมันจะสูญเปล่า มันจะเสียเวลานะครับ แบบกระทัดรัดนะครับผมได้จดมาแล้วนะครับ ผมก็สามสาเหตุที่เราแบบทำให้เราหมดไฟนะครับ ที่ทำให้เราหมดไฟแบบว่าเบื่อการเล่นกีตาร์อะไรแบบนี้ครับ ว่ามีอะไรบ้างในสามสาเหตุนี้นะครับ ก็หนึ่งก็คือ การฝึกสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ การฝึกที่เราสิ่งที่เราไม่ชอบ ในตอนแรกๆมันอาจจะแบบเล่นได้เล่นไปเรื่อยๆได้เล่นไปนะครับ เล่นไปได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรที่เราไม่ชอบ เหมือนว่าเรา เราชอบบลูชอบแจ๊สแบบนี้ครับ แล้วเราต้องไปเล่นแบบคันทรีแล้วในช่วงแรกๆเราพอพยายามไปได้เข้าใจไหมพยายามเล่นไปได้ไปเรื่อยๆได้ ยื้อระยะไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ อีกสักพักนะครับ มันจะเกิดการแบบเบื่อเบื่อแน่นอนครับ เบื่อแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่ การเป็น ตัวเรานะครับ ผมจะเกิดการหงุดหงิดได้ท้อได้นะครับ ผมแล้วก็ แบบ มันไม่เต็มที่นะครับ ไม่เต็มที่แล้วก็วิธีแก้ต้องแก้ยังไงนะครับ ในการเบื่อหมดไฟหรือว่า ไม่ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วอะไรแบบนี้ครับ วิธีแก้ก็คือประมาณว่า เราใช้เวลาว่างในบางส่วนนะครับ ฝึกสิ่งที่เราชอบนะครับ ฝึกสิ่งสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ปรับตัวกับสิ่งที่เป็นอยู่ให้ได้ กับสิ่งที่เราต้องจำเป็นต้องทำให้ได้ ถ้ามันสำคัญนะครับ ต้องปรับตัวให้ได้ แล้วก็ไปเอาไอเดียในคันทรีนั่นแหละว่าตรงไหนบ้างที่เราสามารถหยิบยกมาได้มา adapt fusion กับสิ่งที่เราเล่นที่เราชอบได้ มาทำให้มันเกิดสิ่งแปลกใหม่แบบนี้ มันจะทำให้เราตื่นเต้นและเราไม่เบื่อนะครับ ก็ข้อหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับให้ได้นะครับ ข้อสองนะครับ เราฝึกกีตาร์เพื่ออะไร เป้าหมายคืออะไรก่อน เราต้องถามตัวเองอยู่คนเดียวแล้วก็ถามตัวเองว่าฝึกไปเพื่ออะไร วันนี้เราต้องทำอะไรพรุ่งนี้เรา ต้องการอะไรนะครับ ก็ สิ่งที่ทำให้เรา เบื่อ ได้ง่ายที่สุดก็คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆอยู่ที่เดิมๆตลอดเวลาทำย้ำๆอยู่เดิมๆตลอดเวลา อ่าเพราะว่าจากประสบการณ์ผมแบบว่าเล่นอยู่กับพี่ๆอะไรแบบนั้นบางทีพี่ๆอยู่ตามร้าน อยู่ในร้านเล่นร้านทุกวันพี่ๆก็บอกเออเบื่อจังอยากไปเล่นข้างนอกจังอะไรแบบเนี้ยแต่เหมือนเราเราเล่นข้างนอก เราอยากเล่นร้านบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็สวนกันนะครับนี่ความเป็นจริงเลยนะเอาความเป็นจริงมาคุยกันก็คือแบบ จริง ๆ เลยครับ ก็มันจะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ ในทุกวันถ้าเราไม่มีเป้าหมายนะครับ การอยู่ที่เดิมๆนี้ยังไงก็เบื่อแน่นอนครับ แล้วก็เครียดด้วยนะครับ วิธีแก้นะครับ ถามตัวเองลึกๆว่าการฝึกนี้เราไปทำอะไรได้บ้างนะครับผมเอาไปทำอะไรได้บ้าง เช่น ฝึกเพื่อไปนั่งเล่นกับเพื่อนดีดกีตาร์เล่นกับเพื่อน ฝึกเพื่อไปทำเพลง ฝึกเพื่อไป อัดไอเดียใหม่ๆ ส่งงาน เป็นมือปืนรับจ้างอ่านะครับ ฝึกเพื่อไปปาร์ตี้กับเพื่อนอ่าฝึกเพื่อหาวงอ่านะครับ แล้วก็ฝึกเพื่อทำแข่งขันอัพลงโซเชียล ทำ YouTube อ่าอะไรประมาณนี้ครับ มันจะช่วยลดอาการเบื่อได้นะครับ แล้วก็ key สำคัญเลยคือหาเป้าหมายเจอครับ เล็กๆ สักหนึ่งถึงสองเป้าหมายนะครับ ก็เพื่อให้มีกำลังใจเดินหน้าต่อไปนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สิ่งที่จะช่วยได้ในการ ไม่หมดไฟจริงๆเลย อันนี้ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูคอนเสิร์ตครับ ดูวงที่ชอบไปไกลๆ ไปที่เราไม่เคยไป ไปดูคอนเสิร์ตดูวง วงนั้นทำไมเขาโชว์ดีจังวะทำไมถ้าเราได้ไปอยู่บนนั้นมันคงดีมาก เชื่อไหมครับ คุณกลับมาด้วยไฟและพลังที่ดีมากๆครับ อันนี้ ผมยืนยันได้เต็มปากครับสำหรับคนที่ยังมีไฟอยู่นะครับ ไปเติมฝันให้ตัวเองได้ครับ ในการดูคอนเสิร์ตกับวงที่ชอบนะครับผม แล้วก็ ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ไม่เยอะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พูดนานแล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับ สิ่งที่ฝึกไม่เกินตัวเรานะครับ ฝึกอะไรก็ได้ที่ไม่เกินตัวเรา แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าไม่เกินตัวเรา เหมือนวันนี้เราเล่นเพลงอ่ะ ง่ายเกินไปแบบเนี้ย แล้วพออีกวันหนึ่งเราไปเล่นเพลง จอห์นปิโคชี่แบบที่แบบสัดส่วนยากๆหกแปดอะไรแบบซับซ้อนมากมายแบบนี้ ยากเกินไปนะครับ ก็ แต่ถ้าเราเป็นมืออาชีพแล้วในระดับหนึ่งแล้วเราก็ได้ได้นะครับได้ได้อยู่นะครับผมก็ ฝึกไม่พัฒนาก็คือฝึกซ้ำๆการฝึกซ้ำๆแต่ของเดิมๆที่เราฝึกได้แล้วนะครับ ก็มีผลด้วยนะ การฝึก ย้ำๆแต่ของเดิมๆนี่แบบฝึกแล้วเออมันก็เล่นอยู่เท่านี้ก็เล่นได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าของที่มันยากเกินไปทำไมไม่ได้ว่าวันนี้หงุดหงิดจังไม่ได้ มันก็ทำให้ท้องกันตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนครับ ไปหาสิ่งใหม่ก่อนไปหาครับ ไปหาที่มันแบบไม่เกินตัวเราพอเราเล่นได้สำเร็จพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วว่ะ วันนั้นพอเราเล่นลิกที่เราหาใหม่ๆมาเล่นได้แล้ว เราค่อยกลับมาลิกเดิมได้ครับมันมันมันไม่สายครับ แต่ถ้าเรา ไม่ทำเลยอ่ะมันจะสายนะครับ เราค่อยกลับมาได้นะครับผม ฝึกตัวใหม่นะครับ บางทีความเครียดอ่ะมันเกิดจากการที่เราฝึกแล้วเราฝึกไม่ได้ มันจะทำให้สุขภาพจิตใจเราไม่ดีนะครับ นะครับ คีย์ปัจจัยหลักๆ ก็คือเนี่ยครับทำยังไงก็ได้ให้อารมณ์เรา อย่าแบบ ท้อนะครับ อย่าท้ออย่าเครียด อย่า เครียดได้อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบเราฝึกเข้มข้นเครียดในการซ้อม ไม่ใช่เครียดในการเล่นไม่ได้นะครับผมเครียดในการซ้อมได้นะครับ และสิ่งที่สำคัญก็ของทุกๆอย่างนะครับ คือวินัยนะครับวินัย เล่นทุกๆวัน เวลาไม่เยอะดีกว่าเล่นวันเว้นวันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆผมว่าอาจจะเป็นแบบสิ่งสำคัญเลยแหละนะครับ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็ถ้าฟังไม่ทันยังไงก็ เลื่อนไปดูข้อหนึ่งข้อสองใหม่ได้